ชึบ
ของเต็มไงมันทำไม่ได้ของมันเต็ม
กดคลิก กดก็ก็โอ้ยคุกกิ๊กคุกกิ๊กคุกคิก เป็นไง พูดไปรู้เรื่องไงเป็นไง
เออ
เอ๊ะ
คลิกเหรอ
ทีวีจากใครอะไรจากไหนบ้าง
นั่นสินะ
อ๋อพ่อส่งมา ของขวัญเล็กเรื่องมาฝากด้วยนะพ่อรักนะจากพ่ออ๋อพ่อส่งมาก็ว่าอยู่ เอ่อ การเริ่มต้นชีวิตของคุณ หรือยังฮะ อ๋อ
เปียโน
ฉันไม่เชื่อเลยว่าตอนนี้คือคุณโตแล้วอะเวลาผ่านไปเร็วมากเลย ตอนนี้ คุณได้จากไปแล้วฉัน จะมีเงินเหลือเฟือ อยู่เต็มมือเลย
เก็บของ
ฉันก็เลยเอาของขวัญเล็กๆน้อยๆมาฝากด้วยนะ
คือเฟอร์นิเจอร์ต้อง
อืม
รักนะจากพ่อ
ย้าย ชิน
ออกก่อน
เงินห้าร้อยกรัม
ก็ได้
ก็
พ่อเอาตังค์มาให้
ก็ คือชินเอา เอาเอาเอาเมาส์ไปชี้ที่เฟอร์นิเจอร์แล้วกดคลิกซ้ายหนูแล้วกิน
โอ้ย
กินไปละ
กดผิด
อ้วกแล้วแหละ
ชิบหายแล้วกดผิด
เอ่อพี่โมยังไม่ได้สร้างหุ่นไล่กาเลยค่ะ
ก็ เก็บของก็ได้นะ
ต้องต้องสร้างหุ่นไล่กาก่อนใช่ไหม
งอชิน
ไก่ น้อยแน่นึกว่าแบบว่าจะแอบจะแอบมาซะอีก เฮ้ยอาหารไก่พี่โมมีอยู่มีอยู่ห้าอันแล้วนะ
เฮ้ย
ใครเนี่ย
เราเลี้ยงไก่เพิ่มได้ไหม
ของใครบ้าง